สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มา
เอฟ ซี แฟนคลับ
สิพาไปหาน้องคนหนึ่ง
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ หลังจาก มื้อนี้ก็
กลับเลยบอก
ออดิชั่นเสร็จครับ
ที่เกียร
สีเกตอะบ่ไปได้เลย
เห็นแล้ว
ไปเลย
ก็
เกียรติ
ไปไหน ว่าไปพูดบ่
สิกลับศรีเกษครับ แต่ว่า สิไปมขก่อนแม่นบ่ ไปมขก่อน แก้รถบ่
ไปไป มอคอจะเขาเนาะ
ไปอยู่
เออไปมอคอแล้วกันเขาเขาก็เห็น แยกแยกกันอยู่พุ่น ไปเบิ่งหมอง จัดงานวันที่สิบสาม เอาถือไปให้น้อง
อย่ากินหลาย
ไว้หลังบ้านไป
ก็ เดินทางต่อมขครับ ไปมขแล้วก็ ไปศรีสะเกษ แล้วก็ ค่ำมื้ออื่นก็สิเข้ากรุงเทพอีกครับ แล้วก็ กลับมาขอนแก่นอีกงานวันที่สิบสาม ตรงนี้ก็จะ เดินทางไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็ พี่น้องก็สิได้เบิ่งทางไลฟ์สดครับ มี ศิลปิน มา ออดิชั่นหลายครับ หนึ่งในนั้นก็ นี่แหละครับ จากบุรีรัมย์ครับ อายุ สิบสาม ปี เพิ่นกำลังสิ เซ็นสัญญาครับ อายุ สิบสาม แต่ว่าตัวใหญ่
เอาแบบผู้ต้องมีผู้ขอให้จับ
แม่นบ่ล่ะเอาจังซั่นล่ะ
แต่ว่าตัวใหญ่เนาะ อายุ สิบสาม
เซ็นยี่สิบปีเลยแบบประมาณว่าเบิดสัญญาปุ๊บค่อยได้ผัวสิ
ครับสิบสามอย่างสิบสี่ครับ
พอชิตาไปนำอยู่บ่มข แม่แม่เอมี่เด้ เดินทางไปมขก่อนครับ แล้วก็จากมขจังสิไปศรีเกษตอนนี้จักทุ่มแล้วเนี่ย สองทุ่ม
อันนี้ อันนี้ผู้ใดเนี่ยอันนี้เป็นหน้าบ่
ลุงครับ
เป็นลุง
เป็นลุง
ลุงอายุจากปีลุงนี่
ผมสามเก้าครับ
อ๋อสามเก้ามาจากบุรีรัมย์บ้านพ่อชิตาตัว คูเมือง
อันนี้แค้นดงเลยให้ใกล้เขาไปยิงนี่
อยู่แค่นดงครับ
บ่คูเมืองแม่นบ่
อีหลาอยู่
แค่แค่นดงอยู่ติดคูเมืองเหรอครับ
กูเมืองอีกอยู่ติดแค้นดงเลย
อ๋อ
ไอ้อีหลา
อำเภอแคนดงบ่
อีหลาอีหลาก็อยู่แค่นดงนั่นแหละแต่ปกติเขามาอยู่น้ำพอเขาอยู่อยู่คูเมือง
แม่นแค้นดงนี่ อยู่ลำพู
ครับ
ครับ พ่อแม่เขาแยกทางกัน ครับ
ก็
ธรรมดา
ครับ
ช่วยกันเบิ่งกันแย้งเอา
อันนี้คือ อันนี้ฮู้แท้ ครับ แต่ว่าอีก ที่เหลือก็ถ้าฟังประกาศทางเพจครับ เดี๋ยวเพิ่นสิประกาศทางเพจ อายุ สิบสาม ปีครับ จาก จังหวัด บุรีรัมย์ครับ แต่ว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ อายุสิบสาม ตอนนี้กำลัง เซ็นสัญญาครับ เตรียมตัว
ไม่คืน อันนี้อะไรสุดเลย
มาแต่จากโมงเหรอครับวันเสาร์มาจากโมง
มาออกมาจะเก่าโมงครับ
อ๋อ
เก่าโมง
ครับ
แบบกินข้าวกินหนับประมาณ สามทุ่ม สองทุ่ม
จะกิโลบ่ใกล้ไหนนะครับ
ก็
บุรีรัมย์บ่ใกล้นะ
ออกมาเก้าสิบกิโลครับ
เก้าสิบโล
จากไหน
จาก
จากบ้านมานี่น่ะ
ครับแม่นบ่
หาว่า
แม่น
ถามพ่อจิตานี่เราอยู่บุรีรัมย์
เออลัดไปนี่ ลัดไปนี่ก็ลอยแล้ว
แม่นบ่
เออ
ผมเรียนตั้งไหนว่าหมู่เต่า
ไปทางหยังเหรออำเภอ
คุณลังบอก
อำเภอพ้นนี่บ่
เออ
แม่นบ่อำเภอพ้นหยัง
คุณลังนาเสีย นาโพ
แม่นตอนหน้าผู้เขา
พุทธไทยสงฆ์
ได้ส่ง
คูเมือง
แม่นครับ
ประมาณร้อยหนึ่งแล้วใกล้เคียงใกล้เคียง
แม่นครับร้อย
บ่ใกล้ดอกซ้ำนี้ อันนี้ต้อง คือในมาจากกรุงเทพเด้
ตั้งเทียบครับ
แม่นมานี่สี่ร้อยกว่าโลแล้วก็สิไปศรีเกษอีกเกือบสามร้อย
ไปไปยังครับพี่
ไปบ้าน
ไปรายการไปอย่าง
แล้วก็ไปขอนแก่นก่อนจั่งสิได้กลับ
มืออื่น
มื้ออื่นไปกรุงเทพอีก
ไปกรุงเทพอีก
ไปกรุงเทพอีกมื้ออื่น
เขาพรรษาก็บ่ได้หยุดบ่ครับ
บ่มีวันหยุดหรอกหมอลำบ่
บ่บ่มีมื้อหยุดหรอกครับหมอลำบ่มีมื้อหยุดหรอก
อ๋อ
ครับ ศิลปินหมอลำนี่ ไปเรื่อยๆปิดวงอยู่แต่ว่าอันนี้ก็ช่วงนี้ก็งานกำลัง
แต่ปกติเขาภาษาเขาปิดวงเลย อันนี้ช่วงโปรโมท
หนังแหน่
ถ่ายหนังถ่ายงาน
ละครหนังละครแหน่อะไรรายการโทรทัศน์แหน่ครับ
ที่ยิ้มหวานเลยเนาะ จ้างไหนครับ
เกือบเป็นศพไก่ ผมตื่นแล้ว ตื่นอยู่สลาดไหม
ไอ้
ผมกำลังมาสิไปนั่ง
ตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนแรกคิดว่าคนไม่ได้ปากว่าบอกว่าก
กำลังมาสิไปนั่ง
พี่น้องก็สิได้เห็นครับทางไลฟ์สด
ไอ้เรื่องมันตื่น
อายุสิบสามปีครับจากบุรีรัมย์ อันนี้เซ็นสัญญาก่อนหมู่ครับ
ตื่นอยู่เดียวกัน
ที่เหลือก็เดี๋ยว
โอ้ยเอา
รอประกาศจากข้างเพจสาวน้อยครับ
เล่นกูแล้วดิ เฮ้ยจานบอสถือพี่หลอกนะ
ฮะ
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
มาจากคนเหรอครับวันนี้
อ่าเนี่ยครับหกคนครับ
หกคน
แมงครับ กับหมูเขา
ครับ เสร็จแล้วก็เดินทางกลับเลยเนาะ
มีกองเชียร์พร้อมต้นเนี่ย
ครับเดินทางกลับ
ฤดูฤดูกาลหน้าได้เห็นแท้ครับ
ได้กินแน่นอน
ได้เห็นได้เห็น
สาธุ มักของมักแต่น้อยๆตั้งแต่
ครับ
น้อยๆเรียกเกิดมากก็มักเลย
เบิ่งกันแย่งกันเด้อ
ครับ
ถ้าไปเรียนใหม่เด้
ไม่ใช่เมียถึงห้องไหน เออ อยู่ทางบ้านไปทางบ้านเนี่ยไห้กันเถอะสะ
ทางบ้านมันก็ได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะ
ครับมันเรื่องอะไรตัวทุ่มแย่มาให้เบิ่งนั่งไห้กันป่าป่าไง
น้องอิหยังเกาะชื่ออิหยังเกาะ
น้องใหม่ค่ะ
น้องใหม่อนันตยา
ใหม่อนันตยา
ใหม่ อนันทยาครับ เดี๋ยว จักหน่อยก็สิเป็น เพชรบ้านแพง
<laughs> มีนามสกุลใหม่
หรือว่าลำเพลินโชว์ก็ท่าเบิ่งครับ
ที่เนี่ยเป็นอย่างผมก็บ่ได้ออดิชั่น
ว่าสิออดิชั่นอยู่นี่เพิ่น
ทีเนี่ยผมก็บ่ได้ออดิชั่นครับ ผมสิเขียนใบลงแล้วเด้ครับ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นหยุดก่อนบ่
เอาลองแล้ว ลองมือมูลุยปุยแล้วบ่ผ่าน เออเอา ปิดวงนี่ได้ส่งผมไหมเนาะ
แหมผมก็ตัดผมว่าแบบว่าเออสิแบบเด็กน้อยสิบห้าสิบหกใช่ไหม
พอชิตะ ร่วมเดินทางครับมื้อนี้ ไปศรีเกษนำแม่นบ่ ไปขอนแก่นก่อนเด้
หยุดยาว
ไปมขก่อนครับ เดี๋ยวเสร็จจากมขแล้วจั่งสิได้กลับ
ไปดูสถานที่
ดูสถานที่วันที่สิบสาม
นี่จะได้ไปย่ำใดหรอ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันที่สิบสามนี้
สิบสามเริ่ม
เป็น
เอ่อเที่ยง
เริ่มเที่ยงครับ
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
แล้วก็วันที่สิบเจ็ด พร้อมกันทั่วประเทศครับ ทุกโรงภาพยนตร์ วันที่สิบห้าก็เป็นรอบ
กาไอกาละ
รอบสื่อมวลชนเนาะ
ครับรอบซื้อ
รอบสื่อ
มาโหยังไปนั่งอยู่ศาลาไหม
ก็ยังสละ
นั่งตัวนั่งถ่าย
ต้องทำท่ากว่านี้ เงี้ยไฟเงี้ยไฟหึ่ง
ฝากพี่น้องติดตามครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเดี๋ยว พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้ ยังบ่ทันได้กลับครับ เดี๋ยวไปขอนแก่นก่อน น่าจะกลับประมาณดึกๆ มื้ออื่นก็สิเข้ากรุงเทพอยู่ กลับมาขอนแก่นอีกรอบนึงครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ